สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเทมเพลต lower third ขึ้นชื่อแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่างๆเนี่ยยังสามารถปรับแต่งแก้ไขเองได้ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการแตกไฟล์อย่างนี้เลยนะแล้วก็เอารหัสผ่านเนี่ยมาใส่ เดี๋ยวรหัสเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆเอารหัสเนี่ยมาใส่ในนี้ แล้วกดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ เข้ามาที่ อ่า ให้เพื่อนทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครยังไม่มีติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ให้เรียบร้อย เข้าที่ลิงก์นี้แล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้นะ จะมีทั้งหมดอยู่ สาม ไฟล์นะ สาม ไฟล์แบบนี้นะ ให้เพื่อนไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะ ให้เพื่อนหาแถบกราฟิกด้านบนนะ หาคำว่ากราฟิกนะ ถ้าเกิดโปรแกรมของใครเนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะอยู่ด้านขวามือมุมบนๆนะ เพื่อนๆหา Workspace ที่เป็นกราฟิกนะ แล้วก็ลากไฟล์เทมเพลตทั้งหมดเนี่ยมาใส่ในนี้ แล้วก็รอกระพริบปุ๊บ อ่า เนี่ยครับ มาแล้ว แล้วก็เลื่อนหานะ มันชื่อว่า Lower Third วี สามสิบห้าจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม นะ มีทั้งหมด สาม ตัว เดี๋ยวผมลากลงมาให้หมดเลย ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม อ่ะ ตัวที่หนึ่งเนี่ย รูปแบบเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนิดนึง นี่ครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมเอามาไว้ตรงนี้ดีกว่า เห็นชัดไหม อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง จะเป็นประมาณนี้ เลื่อนมาปึ๊บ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  มีเส้น ฟึบ อย่างนี้ อ่า เป็นไง อย่างเท่ แล้วตัวที่สาม ฟึบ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  นี่ เป็นไง อ่า มีทั้งหมด สาม ตัว สาม รูปแบบ สาม สไตล์นะ ก็วิธีการปรับแต่งแก้ไขของมันเนี่ย ก็คือกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็พิมพ์ พิมพ์ชื่อไปอ่ะ เออ ชื่ออะไรเพื่อนๆก็พิมพ์ไปเลยนะ ใครอยากจะพิมพ์ว่าอะไรก็พิมพ์ได้ตามสะดวกตามสบาย เดี๋ยวผมพิมพ์เป็นตัวใหญ่ดีกว่า อ่า นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนอะไรตามสบาย ผมเอาตัวหนาดีกว่า เอาตัวหนา ตัวนี้ สวยไหม เอาแบบบางลงหน่อย อ่ะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะ ตำแหน่งอะไรเงี้ย ตำแหน่งแบบตำแหน่งข้อความอ่ะ เออ แล้วก็ตำแหน่งสี ก็มีสีที่หนึ่ง ตำแหน่งสีที่สอง สีที่สอง อะไรเงี้ย ลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นแนวนี้ แล้วก็เปลี่ยนสีที่สองเป็นแนวนี้ อ่า เป็นไง แนวแนวประมาณนี้ หรืออาจจะลองเปลี่ยนเป็นแนวนี้ แนวนี้ แนวนี้ ลองปรับสีเปลี่ยนสีกันได้เลยนะ สำหรับตัวเนี่ย เออ เป็นไง อ่า แล้วก็ไอ้ตำแหน่งสีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้นะ มันเป็นแบบตำแหน่งสีอ่ะ เออ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้แบบให้มันเป็นแบบไล่สีเนี่ย เพื่อนๆเอาสองสีเนี่ยมาจิ้มหากันได้เลยนะ ถ้าเกิดสองสีจิ้มเป็นสีเดียวกันเนี่ย มันก็จะเป็นสีเดียวกันแบบนี้ นี่ครับ เป็นสีเดียว เออ ก็ลองปรับแต่งกันดูนะ เดี๋ยวผมเอาตัวหนาดีกว่า นี่ครับ ตัวหนา แล้วก็ข้อความที่สองเนี่ยก็คือเป็นตำแหน่งของคนนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากใส่อะไรก็ใส่เลยนะ อ่า ผมใส่เป็น artist ไปแล้วกัน เออ อะไรประมาณนี้ แนวแนวนี้ เปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะ จะใส่สีอะไรดีอะ เออ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันก็เปลี่ยนสีได้ เออ ผมเอาตัวหนาดีกว่า เอาเฉียงด้วย เออ อะไรประมาณนี้ ลองไปปรับแต่งกันดู แล้วก็ อ่า ตรงนี้ มันจะมีคำว่าเรืองแสงใช่ไหม ถ้าเกิดใครไม่อยากให้มันเรืองแสงเลยเนี่ย ติ๊กออกนะ ติ๊กออกได้เลย มันจะแบบใส่ glow ให้มันอ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราติ๊กใส่เรืองแสงเนี่ย เราสามารถเพิ่มลดมันได้นะ ใครอยากได้ให้มันเรืองแสงน้อยๆมากๆอะไรเงี้ย ลองปรับกันดู เออ แล้วปรับเสร็จแล้วเนี่ย มาที่ motion ตรงนี้นะ แล้วก็ทำการย่อ หรือจะขยาย หรือจะไว้ตำแหน่งไหนเนี่ย ลองดูได้เลยนะ เออ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่า เอาให้มันเห็นชัดๆไปเลย เอาให้มันเห็นชัดๆไปเลย นี่ เป็นไง เดี๋ยวลองปิดเรืองแสงนี่ นี่ มันก็ขึ้นประมาณนี้เลย แล้วก็สีนี้ใส่สีขาวไปเลย นี่ แบบมินิมอลอ่ะ มันแนวแนวมินิมอลอ่ะ เออ อะไรประมาณนี้ ลองเปลี่ยนสีเป็นสี อันนี้ สีอันนี้ เรามองไม่ค่อยชัดว่ะ เออ สีประมาณนี้ก็ได้ อ่ะ แนวแนวนี้ไป โอเค สวยงามเลย นี่แหละ ทีเด็ด อ่ะ ลองเล่นดูมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่มันก็จะเป็นแบบ แนวมินิมอลอ่ะเออ clean clean อ่ะเออมันจะแบบแนวเขาเรียกว่าแนว clean clean modern อ่ะ นี่ประมาณนี้นะอันนี้ลองไปจัดแต่งปรับแต่งกันดูได้เลยนะอันนี้ตัวที่หนึ่งนะแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เออนี่เป็นไง เดี๋ยวผมก็จะใช้เป็นชื่อเออเป็นชื่อนี้แหละขี้เกียจเปลี่ยนชื่อแล้วนึกชื่อไม่ออกเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะเอาจริงๆเปลี่ยนฟอนต์เป็นอะไรอะ เบบัต ตัวนี้อ่าแล้วก็ปรับให้มันเฉียงหน่อยสวยๆ แล้วก็ฟอนต์ด้านล่างเหรอก็เป็นฟอนต์เดียวกัน ตัวบางหน่อยแล้วก็เฉียง อ่านี่ครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยผมปรับขนาดฟอนต์ดีกว่า อ่าให้มันเป็นประมาณนี้แล้วก็เลื่อนตำแหน่งนิดนึง ให้มันใกล้ๆเส้นหน่อย เออแล้วก็เลื่อนข้อความตำแหน่งนิดนึงอ่าแล้วมันก็จะมีขนาดเส้นนะอันนี้ตัวที่สองนะจะมีขนาดเส้นใครเห็นว่าเส้นหนาไปบางไปเนี่ยลองปรับกันได้นี่ครับเงี้ย อ่าผมจะไว้ประมาณนี้ดีกว่าแล้วก็เลื่อนข้อความเข้าไปอีกหน่อย ประมาณนี้ ความสูงของเส้นก็ปรับได้นะเนี่ยครับลองปรับดูความสูงของเส้นนี้เออประมาณนี้โอเค แล้วปรับสีเนี่ยมันก็ปรับสีเหมือนกันนะจะปรับเป็นสีอะไรดีอะผมเอาเรืองแสงออกดีกว่ามันจะได้มองชัดๆนะหรือใครอยากได้เรืองแสงเนี่ยก็ใส่ให้มันโกลโกลแบบนี้มันก็สวยนะ เออผมเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรดี อันนี้เป็นสีเขียวดีกว่าออกเขียวๆนิดๆนี่ประมาณนี้สวยงามเลย สวยเลย เออ สวยเลยแล้วก็อ่าปรับแต่งมีอะไรไหมไม่มีแล้วอ่าเราก็มาย่อตรงนี้กดที่ motion แล้วเราก็ทำการย่อ แล้วเราก็วางตามตำแหน่งที่เราต้องการ นี่หรือถ้าเกิดไอเรืองแสงเนี่ยมันเยอะไปเนี่ยเราปรับมันลดมันลง หรือถ้าเกิดมันไม่เข้าจริงๆเนี่ยมันมันใส่แล้วมันไม่เข้าเนี่ย มันมันแบบ ไม่ได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆปิดมันไปเลยก็ได้นะ หรือจะใส่น้อยๆอย่างเงี้ยลองปรับดู นี่ครับมันก็จะเป็นแนวๆประมาณนี้หรือจะปิดไปเลยมันก็สวยเออไว้อย่างงี้ก็ได้เออปิดไปเลยไม่ต้องใส่เรืองแสงมันก็ได้ <laughs> ผมว่า อ่าลองเพย์ดู นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไง ฟึบฟึบ ฟึบอ๋อ สุดยอดสวยงามมากตัวนี้เดี๋ยวจะไว้ตำแหน่งนี้ ไว้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้อ่าลองวางกันดูนี่ลองเพย์ดู แล้วตัวเทมเพลตเนี่ยมันสามารถยืดหดได้ตามสบายใจชอบเลยนะใครเห็นว่าแบบมันยาวไปสั้นไปเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนได้ตามสบายเลยนะเนี่ยมันก็มี transition ออกเงี้ยปึ๊บ นี่เป็นไง เออ สุดยอด แล้วก็เออแต่ผมลืมบอกไปนะว่าเทมเพลตตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟล์ขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปใช้ในโปรเจกต์ โฟร์ เค เนี่ยมันก็จะพอดี แต่ถ้าเกิดไปใช้ในโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ย เพื่อนๆคลิกขวาที่ไฟล์เทมเพลตก่อนนะ ตอนลากลงมาแล้วเนี่ย ให้เพื่อนทำการคลิกขวาแล้วก็เลือกคำว่า set to frame size ก่อนนะ มันก็จะพอดีกับตัวโปรเจกต์ของเรานะ อันนี้สำหรับโปรเจกต์ที่เล็กกว่า หนึ่งพันแปดสิบ นะ เพื่อนๆต้องทำอย่างนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่พอดีกับโปรเจกต์เรานะ เออ ก็แนะนำไว้ อ่ะ มาที่ตัวที่สามนะ เออ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนตัวที่สามเป็นประมาณนี้ มันก็จะมีเส้นวิ่งเข้ามาอย่างนี้ เออ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟอนต์แล้วกัน อ่ะ เปลี่ยนฟอนต์ให้ดู ไม่ได้เปลี่ยนข้อความแล้วกัน ข้อความมันเปลี่ยนได้นั่นแหละ มัน มันก็ต้องเปลี่ยนได้นั่นแหละ เออ อ่ะ เป็นประมาณนี้ อ่ะ เปลี่ยนข้อความประมาณนี้ แล้วก็ตัวเฉียงหน่อย แล้วก็มีอะไรให้เราปรับอีก ผมขยายตัวข้อความหน่อยดีกว่า อ่า ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ หนึ่งร้อยสามสิบ ใหญ่ไป อ่ะ ประมาณนี้โอเค แล้วก็ สีข้อความเนี่ยก็เปลี่ยนได้ตามปกติเลยนะ มันแบบ มันเปลี่ยนสีได้ปกติเลย เออ เปลี่ยนสีได้ อ่า เปลี่ยนสีได้ เห็นไหม แต่ไอโกลเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้า เพื่อนๆปิดมันไปเลยก็ได้ เออ บางสีเนี่ย มัน มัน มันเป็นเพราะบางสีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับโกล โกลมัน มันเป็นการไล่สีเนี่ย พอสีบางสีเนี่ยมัน มันมืด มันเข้ม มันสว่างไปเนี่ย ทำให้โกลมันทำงานแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นผลดีเท่าไหร่ เพราะว่าสีมันไล่สีนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำเป็นสีเดียวกันเนี่ย มันก็จะโอเคนะ อ่ะ สมมติลองเป็นสีเดียวกันอย่างเงี้ย เราเปิดโกลมาเนี่ย โกลมันก็จะโอเคไง แต่พอถ้าเกิดไปไล่สีเนี่ย สีมันบางสีเนี่ยมันสว่าง มันมืด มันเข้มไปอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่โอเค เออ เราก็อาจจะปิดโกลไปกันเลยก็ได้ เพราะว่าไม่ต้องใส่โกลมันก็สวย เออ ลองปรับสีประมาณนี้นะ แล้วก็เส้นนี้เนี่ยเราก็ปรับได้ ความกว้างเส้นเนี่ย ถ้าเกิดข้อความมันสั้นมันยาวเนี่ย เพื่อนๆสามารถปรับได้ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ความหนาของเส้นเนี่ย ถ้าเกิดเส้นมันบางมันหนาไปเนี่ย ลองปรับกันได้ นี่เป็นไง แล้วก็ความเฉียง เออ เนี่ย ตอนนี้เส้นถ้าเกิดดูดีๆเนี่ย มันมีความเฉียงอยู่ ถ้าเกิดใครไม่อยากได้หรืออยากได้ยังไงเนี่ย ลองปรับกันดูนะ ความเฉียงของเส้น เออ ความเฉียงของเส้นยังปรับได้อะ สุดปะล่ะ แล้วก็ตำแหน่งเส้น ตำแหน่งเส้นเนี่ย แกน x นะ นี่ครับ มันเป็นแกน x อย่างเงี้ย ถ้าเกิดคิดว่ามันแบบ เออ ซ้ายไปขวาไปนิดนึงอะไรเงี้ย ลองปรับกันดู แล้วก็ไอ้ข้อความเนี่ย ที่ห่างกันเนี่ย เออ แต่ตรงเนี้ยชิดกันเนี่ย เพื่อนๆปรับได้นะ หรือเอาข้อความบนเนี่ยเลื่อนลงหน่อยก็ได้ เออ หรือจะเอาข้อความล่างเลื่อนลงหน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ย แล้วข้อความก็เลื่อนซ้ายนิดนึง เออ ประมาณนี้ แล้วก็กดที่ตัวมันครับ มาที่ motion นะ แล้วก็ย่อเลย หรือเราจะขยายก็ได้ หรือเราจะวางตรงไหนก็ได้ อ่ะ เห็นไหม แค่นี้สวยงาม อ่ะ ลองเพย์ดู ฟึบ อ่า กระตุก ถ้าเกิดใครเล่นแล้วมันกระตุกกระตุกค้างๆเนี่ย เพื่อนๆกด render มานะ วิธีการ render เนี่ยผมเคยสอนไปตลอดแล้ว ผมเคยสอนไปเยอะมากแล้ว หรือจะกด enter ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะ กด enter ที่คีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะ render นั่นแหละ เออ เราก็กดไป แต่มันจะ render ทั้งไทม์ไลน์นะ มันอาจจะช้า แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ render แค่เดียวนี้เราก็ทำการเลือก mark in mark out แล้วเราค่อย render ก็ได้ เพื่อนๆไปหาดูคลิปย้อนหลังของผมแล้วกันนะสำหรับการ render นี่ครับ อันนี้คือรูปแบบสามนะ ก็จะเป็นแบบนี้ สาม รูปแบบนี้เนี่ยมันก็สวยทุกรูปแบบนะ สาม แบบ สาม สไตล์ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยมีให้เพื่อนๆโหลดไปถึง สาม ตัวเลยนะ เพื่อนๆก็ไปเลือกใช้กันเอา ใครอยากจะใช้แบบไหน ต้องการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปลองปรับแต่งปรับใช้กันดูนะสำหรับไฟล์เทมเพลต lower third ใส่ชื่อแบบนี้นะ เออ แบบเท่มาก ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ว่าคลิปมีประโยชน์ไฟล์เทมเพลตสวยมากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไง อยากได้แบบนั้นแบบนี้ หรือใช้ไฟล์เทมเพลตตัวนี้แล้วเนี่ยติดปัญหาตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย เพื่อนๆคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจก หรือผมจะมีคลิปสอนอะไรนะครับ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ